ชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับคนโชคดีแบบนี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับ สำหรับคนที่จะชนะอุปสรรคนะครับแล้วก็ได้รับการปกป้องนะครับ สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับเขาจะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับแล้วก็เนินศุกร์นะครับ บริเวณเนินศุกร์เนี่ยจะต้องไม่ติดกับเส้นชีวิตนะครับถ้าติดกับเส้นชีวิตเนี่ยไม่ดีนะครับอันนั้นหมายถึงว่าการติดคุกติดตารางนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับแล้วเกิดขึ้นบนเนินศุกร์นะครับชีวิตเขาจะมีความสุขนะครับสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินนะครับเนื่องจากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเครื่องหมายปกป้องการเสียหายคุ้มครองนะครับเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยปกป้องอยู่นะครับเกิดขึ้นบนเนินศุกร์นะครับครอบครัวนะครับจะคอยปกป้องคุ้มครองนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นบนเส้นวาสนานะครับเกิดขึ้นบนเส้นวาสนาเนี่ยสมมติเรามีเส้นวาสนาปุ๊บ แล้วมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นนะครับบนเส้นวาสนา อันนี้จะหมายถึงการปกป้องความเสียหายจากหน้าที่การงานนะครับ